ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาผมเดิมต้นซานเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน Man-O-War เองนะครับผมเป็นปืน AR ที่มี damage รุนแรงมากๆเลยนะผมเป็นปืนที่มีโอกาส สังหารศัตรูน่ะภายใน3เม็ดเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่แบบโคตรแรงอ่ะทุกคนก็ก่อนที่ไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะได้มีกิจกรรมมาใหม่นะผมเป็นกิจกรรมที่เป็นแบบของที่เคยมาแล้วนะผมนี่เป็นของตรุษจีนนะครับผมที่จะมีเป็นของหลักๆเนี่ยจะมีเป็นตัวของ HBR A3 Dragon Dance นะผมและตัวละครเซอร์ลามเองนะผมมาอย่างแรกคือให้เราเลือกของ3อย่างนะครับผมก็ของที่จะมีให้เลือกเนี่ยจะมีตัวของ HBR A3 Dragon Dance นะครับผมแล้วก็เป็นตัวของปืน ICR 1A นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของปืน DLQ 33 Tiger Eye นะทุกคน แล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นดองเฟนเน็ตนะครับแล้วก็จะมีเป็นโลคัสตัวนี้นะครับผมก็ผมก็จะเลือก อันนี้แล้วก็อันนี้ ปึ๊บกดเข้าไปนะผมคือมันจะเป็นเขาเรียกยังไงทุกคนรังผึ้งอ่ะทุกคนคือให้เราเลือกช่องเนี่ยมากสุดต่อครั้งหนึ่งนะทุกคนเราจะเปิดได้5ช่องแล้วไอ้ตรง CP เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะผมถ้าเราเปิดครบ10ครั้งเราจะได้ตัวละครนี่นะผมเป็น Outrider ตัวนี้ระดับฟ้านะผมแต่ถ้าเราเปิดครบ20ช่องก็คุ้มแล้วทุกคนเพราะว่าเราจะได้ตัวของเซอร์รับตัวนี้นะผมเป็นตัวละครที่แบบคู่กับตัวของปืน HBR A3 เลยนะครับแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวคารัมบิด Tiger Eye นั่นเองนะครับผมใครที่อยากได้ของสวยๆของเท่ๆของ cool ๆก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคนบอกเลยว่าโคตรเท่มาเฉพาะตรุษจีนนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมที่แบบมีโปรโมชั่นคุ้มๆนะครับผมแนะนำเว็บเติมเกม .com ของทางตัวค่าย Garena เลยนะผมบอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมก็ใครที่อยากได้โบนัส CP ฟรีๆเนี่ยทุกคนก็สามารถไปเติมได้ผ่าน ShopeePay หรือบัตร Garena ทาง เว็บเติมเกมนะครับผมใครที่อยากเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมก็ไปเติมกันได้นะผมมีโบนัสอยู่นะครับไปอ่านรายละเอียดกันได้ก่อนเลยนะครับก็ก่อนจะไปดูเทคนิคผมขอคนละ1ไลค์ก่อนครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะผมนี่เลย skin ผมใช้คือ skin ฟ้าตัวนี้นะผมอันแรกผมใช้เป็นตัว RTC ตัวนี้นะผมเป็นเก็บเสียงที่เพิ่มใน damage ถึง 40% เลยนะผมแต่เราจะซูมช้าลงเนี่ย 22% เลยนะผมต้องแลกอย่างนี้นะเพราะปืนเนี่ยเป็นปืนลั่นช้าเราเลยเน้นไปทางเรื่องการแบบยังไงการดักมากกว่านะครับผม อย่างต่อไปนะผมคือ red dot sight อันนี้ผมใส่นะคนใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะไม่ใส่ให้ใส่เป็นตัวลำกล้องปืน Ranger ก็ได้นะผมหรือใส่เป็นตัวของ perk December ก็ได้นะผมนี่อยู่ไหนนะนี่นะผมจะใส่ตัวไหนก็ได้นะ ถ้าตัวเนี้ยมันจะไว้แบบยิงปุ๊บมันจะ slow นะคนแต่ตัวเนี้ยจะไว้เพิ่มเรื่องเนี่ยทุกคน damage แล้วก็เอ้ยระยะ damage แล้วก็ลดแรงดีดอะไรพวกนี้นะทุกคนแล้วแต่ความถนัดนะครับ อย่างต่อไปนะผมคือตัวพานท้ายนะเป็นตัว MIP Strike Stock นะผมจะให้เราแม่นยำขึ้นแล้วก็ลดตัวกระตุกแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับผม อย่างต่อไปคือตัว OWC Laser นะผมจะซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับ อย่างสุดท้ายคือ magazine 30 round Extended Mag นะผมจะเพิ่มกระสุนมาทั้งหมด 5 นัดนะทุกคนเพราะปืนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 25นะคนแล้วก็เพิ่มมาอีกสัก 5 นัดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวไปดูgameplay ของผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้าในเกมมันแล้วนะครับผมได้เป็นดาวตัวแคนเองนะผมเป็นโหมด hardpoint นะทุกคน มาเดี๋ยวผมเอา Man-O-War เอ้ยมีคนมาว่ะไหนวะไปไหนแล้วนี่ไงไปไหนจะไปไหนโผล่มาดิโผล่มาดิโอ้โหมาโคมะตายไปดิลูกซองเหรอบอกเลยว่า Man-O-War มันแรงทุกคนแรงแบบแรงเวอร์แต่ว่าปืนมันเนี่ยค่อนข้างจะลั่นช้าแล้วคุมแบบเห็นไหมทุกคนคือปืนมันลั่นช้าแต่ว่า damage แรงแล้วก็แรงดีดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมดูแต่ก็คุมได้นะครับผมมาได้จะมาทางไหนมาอีกเป้าไหนวะ คนเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งลูกซองด้วยใช่ไหมว่าไม่แน่ใจโอ้มีอีกตัวไม่ไหวว่ะทุกคนผมโดนโฮเกอร์ยิงว่ะเกินไปอ่ะเป้ากำลังไปจุดต้นซามาแล้วปึ๊บเอาเอ้ยเดี๋ยวสไลด์ไม่ติดผมไม่ได้เอ้ยตัวหนึ่งเอาดิตายไปโหยิงทะลุเหล็กยังได้ทุกคนเกินไปอ่ะเป้ายิงทะลุเหล็กได้เฉย อยู่ไหนวะเอ้ยตัวหนึ่งลูกซองเอาดิตายไปโอ้โหลูกซองเยอะเหมือนกันแน่เกมนี้แต่จะวัดกับ Man-O-War หรอมาผมเปิดเกาะเพชรมาแล้วเฮ้ยเหมือนข้างบนจะมีตัวใช่ไหม แน่เลยใช่แน่เลยเนี่ยตัวหนึ่งตายไป จะมาทางไหนวะ ปืนเนี่ยทุกคน ปืน Man-O-War เนี่ยผมแนะนำให้เน้นดักเป็นซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าปืนเนี่ยมีอัตราลั่นช้าที่ผมบอกไปนะถ้า cover ให้เพื่อนเนี่ยบอกเลยปืนบอกนี่โคตรโกงอ่ะทุกคน เขาจะโผล่ทางไหนวะเนี่ยสับเกิดเหรอนี่สับเกิดจริงด้วยเอาดิเอาดิตายหนึ่งมีตัวสวยเพื่อนเก็บไปละ บอกเลยว่าโคตรเอาเรื่องอ่ะทุกคน ไหนจะมาทางไหนวะ ไม่โผล่เหรอเอ้ยเหมือนจะมีตัวอยู่ไหนอะเอ้ยข้างล่างผมเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาดิตายสองโอ้โหมันจะมีเข้าจุดไปวะเดี๋ยวเหมือนหลังเข้าโอ้โหหลังเข้าจริงด้วยโดนโฮเกอร์เฮ้ยโฮเกอร์ตัวนี้เขาแค้นอะไรผมวะเนี่ย ไปวิ่งไปจุดวิ่งไปจุดเลยเอ้ยเหมือนจะมีตัวอยู่บ้านเหลือง2ตัวทุกคนอยู่ไหนวะเขาอยู่ไหนกันเนี่ยแป๊บนึงนะเอ้ยกระโดดไม่ขึ้นปึ๊บเอ้ย2ตัวจริงด้วยนี่ไงเอาดิเอาดิผมไม่ตายตายหนึ่งไปตาย2ไปอ๋อ ปืนแรงเกินไปฮะป้าโอ้โหคือแบบปืนแรงแบบแรงมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าปืนกระบอกเนี้ยถูก buff มาแค่แบบเรื่องเดียวเรื่องคุมแรงดีดง่ายกว่านี้บอกเลยว่าปืนที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับผม คือแบบโกงจัดอะโอ้โหตายเลยว่ะทุกคนเพราะเป็นปืนที่ถ้าเป็นปืนแบบมันนิ่งกว่านี้คือไกลมันจะยิงดีมากเลยนะครับผมแต่ถ้าตอนเนี้ยคือยิงไกลเราต้องคุมสักนิดหน่อยนะทุกคนมันไม่ได้นิ่งมากอะไรขนาดนั้นนะเอาดีตายไปแต่ถ้าระยะกลางเนี่ยคือยิงวัดกับคนอื่นสบายมากเลยนะครับผม อยู่ไหนวะคนอยู่ไหนวะไม่มีคนเลยปุ๊บเอ้ยตัวหนึ่งเอาดิเอาดิตายไปโอ้โหเกือบโอ้มาอีกตัวมาอีกตัวสวยเพื่อน very good อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ reload ก่อน reload ก่อนจะมาทางไหนวะเนี่ยเอ้ยมีตัวเข้ามาโอ้โหลูกซองด้วยว่ะทุกคนเกินไปอะป้าลูกซองอะไรใกล้ขนาดนี้ <laughs> ให้ Man-O-War อะไรไปสู้เกินไปเอาดักไปก่อนเลยโดนไหมโดนไหมไม่มีใครโดนเลยว่ะทุกคนเหมือนจะมีตัวมาโอ้หลังเข้าผมโดนหลังเข้าว่ะอะไรครับเนี่ยเกินไปอะป้า มากำลังไปมาดิอยู่ไหนวะเอ้ยตัวหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช็อค RC ไม่รอดอ่ะทุกคน แล้วแบบ ผมโดนช็อค RC แล้วข้างหน้าผมอ่ะมีศัตรูไม่ต่ำกว่า3คนยืนอยู่เพื่อแล้วปืนทุกกระบอกเล็งมาที่ผมอ่ะทุกคนเกินไปอ่ะเป้า <laughs> ยังชอบเลยเอาดิตายไปลูกซองโอ้โหไม่ยิงใครไว้อยู่ไหนวะนี่ไงเอาดิโอ้โหกระสุนไม่พอวิ่งดิวิ่งอยู่ทำไมล่ะโอ้เกือบตายแล้วทุกคน เกินไปอ่ะเป้ามาเนี่ยเอาดิโอ้ไม่ทันว่ะเขา reload อยู่แต่ว่าปืนเขามันแบบยังไงทุกคนลั่นไวกว่าแล้วก็เลือดเขาน่าจะเต็มด้วยแหละเมื่อกี้โหยิงไม่ทันเขา มาเด้เดี๋ยววันหนึ่งนะหมาอยู่ไหนวะทำไมหมามันเหมือนอยู่ตรงกลางเลยวะทุกคนเหมือนหมาจะบั๊กเลยอะคนอยู่ไหนมาเด้โผล่มาโผล่มาเอ้ยอีกตัวหนึ่งเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เขาน่าจะสับเกิดละมั้งเอาดิตายไปก่อนตรงนี้ตัวหนึ่งเอา2ตัวเอาดิเอาดิโอ้ยไม่ทันหรอกทุกคนลูกซองเขาจะพิ้วไปไหนวะอ๋อ บอกเลยว่า Man-O-War ระยะกลางเนี่ยคือกินขาดจัดๆอะทุกคนแต่ถ้าไกลหน่อยเนี่ยเราต้องคุมนิดนึงนะทุกคนถือระเบิดไปไหนตายไปดิมาจะมาทางไหนวะเฮ้ยทางนี้เหมือนจะมีตัวไหนวะไม่โผล่อะเฮ้ยนี่ไงไปไหนตายไปเดี๋ยวหลังมาโอ้หน้าก็มีหน้ามียังไม่ตายโอ้เกาะเพชรเดี๋ยวแป๊บนึงมาดิต้นสาวมีอะไรจ้วงเลยเดี๋ยวแป๊บนึง reload ก่อนใจเย็นนะมาเฮ้ย2ตัวตายหนึ่งเอาดิตายต่อออกไปมาอีกเปล่าเอ้ยมาอีกตัวมาอีกตัวโผล่มาเอาดิเอาดิตายไปโอ้โหต้นซ้ำสุดเกินไปเปล่าเดี๋ยวจะมาทางไหนวะแป๊บนึงเปลี่ยนจุดละไปจุดใหม่ทันทีเลยทุกคนไป วิ่งไปจุดใหม่กันวิ่งไปจุดใหม่โอ้เพื่อนเพื่อนน่าจะไหวนะเพื่อนเอาไว้ได้เพื่อนโอ้เพื่อนตายว่ะเดี๋ยวเหมือนจะมีตัวสวยเพื่อน จะมาทางไหนโอ้สองตัวทุกคนโอ้แทมเปอร์โอ้รอดไหมเนี่ยรอดด้วยโอ้โหแบบปืนแบบเอาเลือดจัดๆอะทุกคนดูโอ้โหแรงเกินคือปืนกระบอกเนี้ยทุกคนมันเคยแบบคอม meta เรื่อง3นัดตายมาแล้วอ่ะแล้วมันก็ยังมีโอกาสในการ3นัดตายในระยะกลางแล้วคนบอกเลยว่าปืนโกงมากเอาดีดูโอ้โหเมื่อกี้ผมยิงไปเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวผมได้ assist มา50อ่ะทุกคนคือเขาโคตรเจ็บอ่ะคือเจ็บเกินโอ้ยเกาะเพชรโชว์ไปหนึ่งทีเอาดินี่บอกแล้วโอ้โหเกาะเพชรใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆว่ะทุกคนเออมาจะมาทางไหนวะผมวิ่งมากไม่ได้ไงทุกคนเพราะว่าปืนเนี่ยมันค่อนข้างจะลั่นช้านะครับผมเขาจะมาทางไหนวะเป็นหนึ่ง reload รอก่อนเลยเหมือนจะมาทางนี้ไหนวะไม่โผล่เขาจะโผล่ทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราแวงมาละเพื่อนน่าจะดูหลังให้อยู่นะเหมือนหลังจะมาโผล่มาดิโอ้แทปเปอร์โอ้ไม่รอดมา ลูกเบิร์เริ่มมาเลยโอ้ยยัดมันลูกเบิร์เริ่มเลยเกินไปเปล่าเอ้ยตัวหนึ่งตายไปโอ้เดี๋ยวจะตายผมจะตายแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะจะมาทางไหนปุ๊บโอ้ยลูกซองเอาดิตายหนึ่งเหมือนจะมีอีกตัวเอ้ยเอาดิตายเมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งแวบๆนี่ไงโอ้กระสุนไม่พอทุกคนกระสุนผมไม่พอเกือบไปแล้วเดี๋ยวมาหนึ่งนะผมปล่อยนาปาล์มก่อนนะนี่บอกเลยว่าเน้นยืนทำอะไรตายไปดิ ยืนทำอะไรอะไม่เป้าไม่เป้าอยู่ไหนวะ ไม่โผล่อ่ะไม่โผล่เขาจะเกิดตรงไหนวะเนี่ยเพราะถ้าเขาเกิดตรงเนี้ยเขาเดินมาไม่ได้แน่เพราะว่าเขาติดนาปาล์มเนี่ยทุกคนเห็นปะ เขาเดินมาไม่ได้เขาน่าจะ มาทางเชื่อมกันนะ มั้งนะเอ้ยนี่ไงนาปาล์มหมดแล้วโผล่มาตายหนึ่งไป ไม่ไหมเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตายไปไม่เป้าไม่เป้าไม่มาแล้วสับเกิดแล้วทุกคนเขาสับเกิดแล้วเดี๋ยวมันหนึ่งเอาดิตัวหนึ่งตายไปเหมือนจะมาทางเชื่อมอีกตัวนี่โอ้โห คือ Man-O-War เนี่ยเป็นปืนที่ดักดีจัดๆอ่ะทุกคนโดนธนูเฉยเลยไม่นะโอ้วิเหลือวิเดียวจริงๆด้วยบ้าบอไปจุดใหม่เลยดักเอาดิตายไปโอ้โหแรงเกินแรงเกินไปเปล่าไม่ดิโผล่มาเฮ้ยในจุดตัวหนึ่งเอาดิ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 ตายไปเอ้ยไม่ตายก็ตายไปดีโอ้โหสุดเกินก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็สกอร์150-90นะทุกคน อย่างสุดอ่ะสุดเกินไปอ่ะเปล่าน้องทรายคูนี่ ช็อตนี้เก็บไป2ใช่ไหม ใช่ช็อตนี้ก็เก็บอีก2นี่เอ้ยหรือว่าตัวเดียววะ ไม่แน่ใจตัวเดียวโอ้โหเกินไปอ่ะเปล่าไปทุกคนไปดูสกอร์แล้วคิวผมกันดีกว่านะครับผม ไป ผมก็ได้แต้มทั้งหมด 1,868 นะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะอะทุกคนเยอะจัดอ่ะ Man-O-War อย่างตึงอะครับ เกินไปอ่ะป้า ไปดู kill ของผมกันผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด 4 kill นะคนโอ้โหโหดเกิน
10
ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่าปืน Man-O-War เนี่ยเล่นดีไหมก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนแต่ว่าถ้าปืนอ่ะถูก buff มาเรื่องแบบซูมไวกว่านี้นิดหน่อยนะทุกคนหรือว่าเรื่องแรงดีดเนี่ยให้ลดลงกว่านี้ทุกคนบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้เป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะผมอัตราลั่นเนี่ยก็เพิ่มมาก็ดีนะครับผมแต่ว่าเอาง่ายๆคือเรื่องแรงดีดถ้าลดไปเรื่องแรงดีดเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมถ้าปืนนี้ถูก buff ขึ้นมานะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกับผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วบ๊ายบาย
バットメイドイ。
ฟิล
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah. I don't got.